ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox นะคะ แล้วก็รีวิวนะคะ เป็นมินิรีวิวกระเป๋า Chanel นะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าสะพายที่เป็นแบรนด์ Chanel ใบแรกของเราเลยนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากๆนะคะ เพิ่งได้มาจากช็อปเลยเนาะ เราจะได้อะไรมานะคะ เดี๋ยวเราไป unbox พร้อมกันเลยค่ะ แพ็คมาให้อย่างดีเลยนะเนี่ยมีตัวกระดาษตัวนี้รอง ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นผ้านะคะ ให้เราสอดมือเข้าไป แล้วก็เอาไว้สำหรับเช็ดกระเป๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ care book อันนี้ก็เป็นใบเสร็จนะคะ เราได้มาจากช็อปพารากอนนะคะสำหรับกระเป๋าที่เราได้มาในวันนี้นั่นก็คือ รีวิวตัวกระเป๋ากันบ้างนะคะ ใบนี้นะคะเป็น Chanel Gabrielle นะคะไซส์ small นะคะ ก็เป็นไซส์เล็กสุดเลยนะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็ก <laughs> หรือว่าตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ ก็คิดว่าใช้ small แหละน่าจะเข้ากับเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็พอดีเนาะสำหรับเราไม่รู้สึกว่าเล็กไปนะคะ แล้วก็เขาสามารถใส่แบบ iPhone Pro Max อะของเราได้นะคะ ก็คือนี่ใส่เข้าไปได้เลยสบายๆนะคะ นี่ ข้างในก็คือกว้างมากๆนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาแบบ practical ใช้งานได้ง่ายมากนะคะ ใส่แบบน่าจะใส่ตัวกล้องได้ด้วยแหละ แล้วก็ใส่โทรศัพท์2เครื่องได้ ใส่ card holder ได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นหนังแบบว่าเงาๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบแข็งๆนะ ฐานอะค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลย แต่ว่าเท่าที่ดูรีวิวอะเขาก็จะบอกว่าให้ระวังตัวฐานนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยหนังแบบนี้อาจจะเป็นรอยได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว material กันนะคะ ตัวสายนะคะแป๊บนึงนะ สายแอบพัน นี่ก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งนะคะ ของ Gabrielle ที่สายเขามีค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าใช้ไปสายมันอาจจะพันกันนะคะ เรามาดูตัวสายนะคะ มีทั้งหมด 4 เส้นนะคะ แต่ว่ามันมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ ก็สีอันนี้เป็นลูเทเนียมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสี silver นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 สีเนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะที่เป็น นี่ตัวสายห้อยกระเป๋าที่เปิดปิดซิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโกแต่เป็นโกแบบว่า fade ลงนิดนึงนะคะ ออกวินเทจวินเทจเนาะ ตรงนี้เราชอบอันนี้มากๆเลย มันดูแบบสวยอะเห็นเป็นความแบบชาแนลมากๆนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายหนังที่เอาไว้รองตรง shoulder นะคะ จะได้แบบไม่รู้สึกเจ็บอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ดีไซน์ของเขาก็ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เป็นหนังแบบว่าเป็นหนังตัวเดียวกับตัวนี้นะ ตัวฐานนะคะ ก็จะแบบแข็งๆ แล้วก็เป็นหนังแบบเงาๆเนาะ ตรงนี้จริงๆก็สามารถ adjust ความสั้นยาวได้นะคะ ก็จะมีตัวนี้ให้ 2 จุดนะคะ เป็นสีอันนี้น่าจะเป็นรูเทเนียมเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวโกที่เป็นโกเดียวกับสีอันนี้นะคะ อันนี้เนาะสีเดียวกัน แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะแบบปรับยากอะเพราะว่ามันแข็งนิดนึงเนาะ แล้วก็สำหรับเราเรารู้สึกว่าโอเคพอดีแหละ เราก็คงจะไม่ปรับนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่ามันยังไม่พอดีไม่ฟิตกับตัวก็เขาก็มีให้ปรับ 1 2 3 4 5 5 ระดับนะคะ ก็สามารถปรับได้เนาะ เรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นสีแบบแดงออกชมพูนิดๆนะคะ ก็เป็นสีแบบสไตล์ชาแนลของเขานั่นแหละเนาะ ส่วนข้างในตรงนี้นะคะ ก็จะมีซิปแบบนี้ยาวๆให้1ซิปนะคะ แล้วก็ มีอะไหล่ตรงนี้เนาะที่เขียนว่า Chanel นะคะ ฝั่งนี้มีซิป1ซิปนะ แล้วก็ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่องกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถใส่แบบ น่าจะใส่ตัว card holder ได้นะคะ ที่เป็นแบบแบนๆแบบสอดเนาะ แล้วก็ตรงนี้มีช่องสำหรับใส่ลิปสติกได้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว plate ของกระเป๋าเนาะ จริงๆมันก็เป็นแบบเหมือนเป็นตัว plate ที่สแตมป์ ตัวเลขของกระเป๋านะคะ ก็ยังไม่ได้แบบสามารถตรวจสอบอะไรได้ ทาง SA เขาก็บอกไว้ว่าในอนาคตมันก็จะใช้ตรวจสอบได้นะคะ ส่วนด้านข้าง ตรงนี้ อันนี้ก็แอบถาม SA อยู่ว่า เฮ้ย อันนี้มีไว้ทำอะไรนะคะ เขาก็บอกว่ากรณีที่แบบเราอาจจะอยากหาอะไรมาห้อยเพิ่มนะคะ หรือจริงๆมันก็เป็นดีไซน์แหละ เก๋ๆอะไรประมาณนี้เนาะ แต่มีข้างเดียว แอบงงอยู่เหมือนกัน มีข้างเดียวข้างนี้ไม่มีนะคะ ก็สำหรับอันนี้มันไม่ได้มี holo แล้วนะคะ อย่างที่บอกเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นฝังชิปนะคะ ก็จะไม่มีการ์ดมาให้แล้วเนาะ ก็สามารถเช็คตัวเลขได้จากในกระเป๋าเลยที่ฝังไว้เลยนะคะ มันก็จะช่วยลดแบบ กรณีการ์ดหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนซิปตรงนี้เป็นอะไหล่สีทองนะคะ สำหรับกระเป๋าอะมี warranty 5 ปีนะคะทุกคน ก็คือพวกอะไหล่ต่างๆนะคะ ตัวซิปนะคะ ตัวสายโซ่ต่างๆเนาะ ทั้งหมดเลยนะคะ ก็มี warranty ให้ 5 ปีนะคะ ยกเว้นตัวหนังนะคะ ถ้ามันเป็นรอยขีดข่วนหรือว่าทำเลอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ได้อยู่ใน warranty เนาะ ถือว่า happy มากๆนะคะ ยังไม่รู้จะรีวิวอะไร ตอนนี้กำลังแบบตื้นตันอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าใช้แล้วอะเดี๋ยวมารีวิวอีกทีละกันเนาะว่าแบบเออมัน practical ไหมมันใช้ง่ายไหมนะคะ แล้วก็แต่งตัวง่ายไหม แต่ว่าเท่าที่ลองอะตอนที่อยู่ในช็อปอะเราว่ามันดูแบบใช้ง่าย เพราะด้วยความที่เขาอะสามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยนะคะ เราลองเทียบไซส์กับตัวบอย8นะคะ ขนาดใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้กระเบี้ยวจะสูงกว่า แต่ว่าขนาดความกว้างอะใกล้เคียงกันนะคะ แต่การใช้งานอะเราว่าเออตัวนี้มันน่าจะใช้ง่าย เพราะแค่แบบเปิดซิปแล้วก็หยิบได้เลย แต่ตัวบอยอาจต้องแบบเปิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ลง waiting list ไว้นะ <laughs> คิดว่าเดี๋ยวถ้าได้นะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะคะ ตัวนี้เราได้มาจากช็อปพารากอนนะคะ ในราคา 175,300 น่าจะใช่นะประมาณนี้ เดี๋ยวเช็คแล้วก็ขึ้นราคาให้อีกทีแล้วกันนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีรีวิวประมาณนี้เนาะ ใครอยากจะให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ตอนนี้ยังนึกไม่ออกอะว่าจะต้องรีวิวอะไรบ้างนะคะ เพิ่งได้น้องมาเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ ถ้างั้นไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย บ๊ายบาย